สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเจ้าสัว สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น 4 ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มี 7 เข้าตำแหน่งหลัก 10 ทุกท่านหวยออก 872 งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 3 4 5 6 นะครับ 3 4 5 6 มาลุ้นกันทุกท่านตัวไหนจะมาวิน แนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวของอาจารย์ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขเตือนเด่นบนของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 8 เข้าตำแหน่งหลักร้อย สถิติ 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ 0257 ทุกท่าน 4 ตัวนะครับ งวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน แนวทางเลขเตือนเด่นบน สูตรของอาจารย์ได้ 0257 มา 1 ตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลเด่นล่าง สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น 4 ตัวทุกท่านมี 0 1 4 5 อาจารย์บอกว่ามา 1 ตัวนะครับ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่แคปหน้าจอเอาทุกท่าน อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นใบนี้นะครับ เด่นล่างได้เลขเด่น 2 ตัว สูตรของอาจารย์ได้ 6 กับ 7 ครับ อาจารย์บอกว่ามา 1 ตัว อาจารย์ก็จะมีสูตรอยู่ 2 สูตรทุกท่านสูตร 1 กับสูตร 2 ตัวชนก็คือ 6 กับ 7 นะครับ แนวทางของอาจารย์วันชัย มาต่อกันที่แนวทางเลขติดรสนของแอดลานนา สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 1 2 3 ทุกท่าน 1 2 3 ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาทุกท่าน มาลุ้นกันตัวไหนจะมาหลัก 10 หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเนาะ ส่วนใบนี้เป็นแนวทางของแอดเฮงเฮงนะครับ110หน่วยบนสูตรที่1งวดที่ผ่านมาหลักร้อยของอาจารย์หลุดทุกท่าน หลัก10เข้านะครับมี7แล้วก็หลักหน่วยของอาจารย์หลุดนะครับไม่มี2หวยออก872งวดใหม่อาจารย์เปลี่ยนหลักร้อยให้ใหม่นะครับ หลักร้อยสูตรใหม่ของอาจารย์ได้781235 781235หลัก10สูตรเดิมนะครับงวดใหม่ได้014578 014578แล้วก็หลักหน่วยยังเป็นสูตรเก่าอยู่นะครับ สูตรของอาจารย์ได้678913ตามนี้ทุกท่านแนวทางข้อมูลของแอดเฮงเฮงครับ110หน่วยบนสูตรที่1ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้นะครับ โครงสร้างหลักร้อยของอาจารย์ได้605หลัก10ได้91หลักหน่วยได้8ตัวเดียวทุกท่าน จับมัดรวมกันดูนะครับงวดวันที่1กค2566โครงสร้าง3ตัวบนครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดยืนใบเขียวหรือว่าแอดยืนบุญเลิศใบนี้เป็นแนวทาง110หน่วยบนทุกท่าน หลักร้อยของอาจารย์ได้236นะครับ236หลัก10ของอาจารย์ได้4 5 6 7 8หลักหน่วยบนของอาจารย์ได้4 5 6 9ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทาง110หน่วยบนของแอดยืน ต่อมาก็จะเป็นเลขชุด3ตัวแล้วก็2ตัวของอาจารย์นะครับ2ใบด้านบนเป็นข้อมูล ชุดเน้นของอาจารย์นะครับอาจารย์เน้นชุด3ตัวมาให้ชุดเดียวงวดที่ผ่านมาผิดไปตัวเดียวนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ อาจารย์ให้เน้น679มาทุกท่าน679ในส่วนด้านล่างก็จะเป็นเน้นชุด2ตัวนะครับเก่าซ้ายใหม่ขวา งวดใหม่อาจารย์ให้79เน้นครับ ตามนี้ทุกท่าน2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนของแอดยืนครับ มาต่อกันที่แนวทาง10หน่วยบนปี66เลขเด่น4ตัวของหนุ่มขอนแก่น สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมี7นะครับเข้าตำแหน่งหลัก10หวยออก872งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้5 6 7 8ทุกท่าน5 6 7 8นะครับแนวทาง10หน่วยบน ของหนุ่มขอนแก่น ต่อมาก็10หน่วยบนเลขเด่น4ตัวพื้นหลังมังกรทองของอาจารย์คนโคราชลักไก่ชน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี7เข้าตำแหน่งหลัก10งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้5 6 7 8นะครับได้ตัวเดิมทุกท่าน5 6 7 8จัดไปครับใครตามสูตรนี้ของอาจารย์ วันที่ก็อยู่ด้านบนสุดทุกท่านครับ10หน่วยบนเลขเด่น4ตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่น4ตัวของแอดนัน งวดที่ผ่านมาดูเหมือนว่าสูตรนี้ผมจะไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่าน จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข3อยู่ งวดใหม่ของอาจารย์ก็ อยู่แถวด้านล่างสุดนะครับสูตรของอาจารย์ได้3 4 5 6ทุกท่าน3 4 5 6ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้นทุกท่าน ข้อมูลเด่นล่างของแอดนัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางครบล่างของอาจารย์วิรัตครับได้เลขเด่น4ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้8915 8915ทุกท่าน ตามนี้ แนวทางครบล่างของอาจารย์ มาต่อกันที่ข้อมูลล่างสูตร3ของแอดตามล็อก อาจารย์บอกว่างวดแรกนะครับทุกท่านงวดแรก สูตรของอาจารย์มัดรวมกันแล้ว ได้ทั้งหมด9ชุดนะครับมี29 20 23 99 90 93แล้วก็09 00 03ทุกท่าน ตามนี้ครับข้อมูลงวดแรก ล่างสูตร3ของแอดตามล็อก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับ อาจารย์บอกว่าทดลองสูตร2ตัวบนตรงๆทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างสุดครับ สูตรของอาจารย์ได้4680กับ0246นะครับ4680กับ0246จับมัดรวมกันดูทุกท่าน4042 4446ก็ไล่ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ดึงชุดเด่นกันดูเนาะ ใบนี้เป็นข้อมูลทดลองสูตรของอาจารย์ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดสวนแตง ชุด3ตัวของอาจารย์ให้มา5ชุดนะครับ2 9 8 2 9 6 5 9 7 7 7 1 9 7 1ชุด2ตัวก็จะมี 7 1 7 5 7 9 2 6 9 3 9 6 แล้วก็98ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับสำหรับแนวทางของแอดสวนแตง ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลของแอดเอื้อยลานะครับ อาจารย์ให้ เน้นมาที่ชุดนี้ทุกท่านเด่นมาที่ชุดนี้นะครับข้อมูลบน อาจารย์ให้4 8 7 กับ 87 มา ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์ได้05ทุกท่านตามนี้ อีกหนึ่งข้อมูลของแอดเอื้อย ต่อมาครับข้อมูล2ตัวล่างชุดเต็มของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี30นะครับแล้วก็งวดก่อนหน้านั้นมี90ทุกท่าน2งวดหลังสุดประมาณนี้เลย งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับใครรอมารับไปทุกท่าน ไปดึงชุดเด่นกันเอานะครับ สำหรับแนวทาง2ตัวล่างชุดเต็มของแอดกรมเกตนุช ใบนี้เป็นแนวทางของแอดลิขิตนะครับงวดที่ผ่านมาไม่เจอทุกท่านไม่ได้เนาะงวดนี้เจอก็นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ1/7 2566 อาจารย์บอกว่ารูด1กับ2เลขชุดก็ตามนั้นเลยทุกท่าน15 16 18 19 25 26 28 29กันได้หมดทั้งบนทั้งล่าง ใบนี้เป็นแนวทางของแอดนอหนูครับเป็นข้อมูลชุด3ตัวชุดเต็มของอาจารย์ตามนี้ แคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าไม่ทันอย่างไรก็หยุดวิดีโอก่อนเนาะ ต่อมาก็คู่โต๊ดบนล่างของแอดนางฟ้าอาจารย์บอกว่ารูด7กับ8เลขวินของอาจารย์ก็จะมี6 7 8 1 2 3จับเข้าคู่กันแล้วได้ตามที่เห็นเลยนะครับ6 1 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3 8 1 8 2แล้วก็83มาต่อกันที่แนวทางของศาลาพักใจครับปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอ ฝั่งทางซ้ายก็จะเป็นข้อมูลเด่นของอาจารย์นะครับชุดเบิ้ล ฝั่งทางขวาเป็นข้อมูลเลขในตารางของอาจารย์ด้านบนได้3กับ4ตรงกลางมี185ข้างล่าง76ครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ